เสน่ห์ของประเทศอังกฤษ จะอยู่ที่ชุมชนเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังคงความสงบ ความร่มรื่น และความน่าอยู่แบบชาวอังกฤษดั้งเดิมนะคะ วันนี้ทางคณะเรามานอนที่โรงแรมที่ไม่ไกลกันนักจากสนามบิน heathrow ก็เลยลองนั่งรถเมล์เล่นๆ สาย 350 จากสนามบิน heathrow ไปเดินเล่นที่เมือง Uxbridge กันค่ะ อยู่ไม่ไกลเลยค่ะจากสนามบิน เราสามารถที่จะใช้เวลาแป๊บเดียวจากสนามบิน หากว่าเราต้องการที่จะมาเดินเล่น หรือว่าซื้อของเล็กๆ น้อยๆ เพราะที่เมืองนี้ก็มีห้างสรรพสินค้าอยู่ 2-3 แห่งเลยนะคะ แล้วก็มีร้านรวงเยอะพอสมควร โดยเฉพาะร้านดังอย่าง Marks and Spencer ก็มีที่เมือง Uxbridge นี้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบทานสโคนนะคะ ก็สามารถที่จะมาซื้อสโคนที่นี่ได้ รวมทั้ง clotted cream แล้วก็สตรอเบอรี่แจมนำไปรับประทานแบบดั้งเดิมของชาวอังกฤษ อร่อยมากทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่มีของครบเลยทีเดียวใหญ่ทีเดียวเลยค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เมืองนี้ พอเราอิ่มแล้วเราก็เดินเล่นชมเมืองนะคะ มีโบสถ์เล็กๆนะคะ ให้เราไปขอพรได้ หรือว่าจะเดินรอบๆเมืองก็จะมีร้านอาหาร มีผับสไตล์อังกฤษนะคะ ที่ยังมีคนอังกฤษมานั่งดื่มกัน แล้วก็สังสรรค์กันในช่วงฤดูร้อนเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ไกลนักก็จะมีคลองเล็กๆนะคะ เป็นที่จอดเรือสำหรับคนอังกฤษที่เป็นคล้ายๆเรือบ้านเรือลำยาวๆนะคะ จอดเรียงรายเต็มคลองไปหมดเลยค่ะ เป็นภาพวิวที่สวยมาก มีบ้านชนบทน่ารักน่ารักให้เราได้เข้าไปถ่ายรูปได้ไปเช็คอินได้นะคะ นอกจากนั้น ยังมี สัตว์น้ำน่ารักน่ารักให้เราถ่ายรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหงส์หรือว่าเป็ดน้ำที่เขาลอยอยู่ในคลองน้ำใสๆ ถ่ายรูปออกมาแล้วดูน่ารักทีเดียวค่ะ ชนบทอังกฤษก็ยังมีเสน่ห์ในรูปแบบของอังกฤษอยู่ หากใครว่างๆมีเวลาลองมาเดินเล่นดูนะคะสำหรับเมืองน่ารักน่ารักแห่งนี้ที่ชื่อว่า Uxbridge ค่ะ